วันที่ ยี่สิบแปด ตุลา เมื่อหมาหลานซึ่งอยู่ในภาวะสิ้นหวังกำลังรับประทานอาหารเช้าในห้องรับประทานอาหารอย่างไม่ใส่ใจ ข่าวที่ว่าทหารหญิงสามคนในห้องโถงว่านหลงกำลังจะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำได้แพร่กระจายไปทั่วสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์ ทุกคนรู้ดีว่าเหตุผลที่หมาลานสามารถสร้างโชคลาภในภูเขาเบดฟอร์ดได้นั้นส่วนใหญ่เป็นเพราะเธอมีผู้หญิงชาวจีนสามคนที่มีอำนาจมากพอที่จะถูกบิดเบือน ตอนนี้ผู้หญิงสามคนนี้กำลังจะออกจากคุกทันที ซึ่งหมายความว่าหมาลานจะลี้ภัยของเธอโดยสิ้นเชิง เป็นผลให้หลายคนที่ถูกปราบปรามหลู่หลานอับอายและทำความสะอาดโดยทหารหญิงสามคนของวังว่านหลง ก็เริ่มจุดไฟแห่งการแก้แค้นในใจของพวกเขา ทุกคนต่างตั้งตารอที่จะซ่อมแซมหมาหลาน หลังจากที่ทั้งสามคนจากไปเพื่อดูว่าเธอยังเป็นผีที่เรียกว่าภูเขาเบดฟอร์ดอยู่หรือไม่ ด้วยเหตุนี้ตลอดเวลาอาหารเช้าหมาหลานจึงสามารถสัมผัสได้ถึงสายตาและภัยคุกคามจากทุกทิศทุกทาง หมาหลานที่หงุดหงิดหลังอาหารเช้าไปที่สนามเด็กเล่นเพื่อหยิบโทรศัพท์สาธารณะโดยเร็วที่สุด รับโทรศัพท์แล้วโทรหาเย่เฉินทันที หลังจากได้รับโทรศัพท์จากหมาหลาน เย่เฉินก็ไม่พบว่ามันแปลกเลยและถามด้วยรอยยิ้มว่า แม่ทำไมคุณถึงโทรหาฉันเร็วจังฉันทำทุกอย่างที่ขอให้ทำเมื่อวานนี้แล้ว และเป็นไปตามที่คาดหวังว่าตำรวจนิวยอร์กจะอยู่ที่นั่น หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์คุณจะได้รับอิสรภาพอีกครั้งและในช่วงเวลานี้คุณสามารถมีช่วงเวลาที่ดีกับเพื่อนใหม่ของคุณ และอีกอย่างคุณยังสามารถสะสมเนื้อหาบางส่วนสำหรับหนังสือที่คุณต้องการเขียน หมาหลานระงับความกลัวในใจและโพล่งออกมา ลูกเขยที่ดีว่า คุณควรขอให้พวกเขาปล่อยแม่ไปโดยเร็ว แม่ไม่อยากอยู่ที่นี่ เฉินแซงทำเป็นแปลกใจและถามว่า แม่ครับทำไมจู่ๆแม่ถึงนึกถึงมันอีกฉันแค่ทักทายพวกเขาฉันเกรงว่ามันจะไม่เปลี่ยนไปอีก เมื่อหมาหลานได้ยินเช่นนี้นางยิ่งตกใจยิ่งแม้แต่น้ำเสียงก็ประหม่าเล็กน้อยและอ้อนวอนนะว่า ลูกเขยที่ดีช่วยหาทางพาแม่ออกไปให้เร็วที่สุดที ดีที่สุดคือให้แม่ออกไปจากที่นี่ก่อนเที่ยงวันนี้ แม่ไม่อยากอยู่ที่นี่สักนาทีจริงๆ อธิบายไม่ถูกกว่า แม่ครับเกิดอะไรขึ้นกับคุณที่จริงแล้วฉันคิดว่าแรงจูงใจของคุณที่อยากเขียนหนังสือเมื่อวานนี้นั้นยอดเยี่ยมมาก เมื่อหนังสือของคุณเสร็จแล้วหนังสือจะตีพิมพ์ในประเทศจีนและปล่อยให้เพื่อนร่วมชาติชาวจีนของเรา ดูด้านที่ไม่รู้จักของสหรัฐอเมริกา บางทีเราอาจได้รับรางวัล เมื่อเห็นว่าเย่เฉินเชื่อคำพูดไร้สาระของเธอหมาหลานก็รู้สึกรำคาญมากแต่เธอไม่กล้าที่จะให้เย่เฉินรู้ความจริงดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงกัดกระสุนแล้วพูดว่าแม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของแม่ด้วย ฉันแบบนี้คนจะแต่งนิยายได้ยังไง ถ้าเขียนไม่ดีจะทำให้คนหัวเราะไม่ได้เหรอ เมื่อพูดอย่างนั้นนางก็ถามอย่างร้อนรนว่า ลูกเขยที่ดีวันนี้พาแม่ออกไปได้ไหมแม่จะอยู่ไม่ได้สักนาทีจริงๆช่วยแม่ด้วย เย่เฉินแซงทำเป็นแปลกใจและถามว่าแม่เป็นอะไรกับลูก หมาหลานต้องการทำตามคำพูดของเย่เฉินและบอกเขาว่าเขาถูกรังแกจริงๆในคุกเขาเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้เย่เฉินให้ความสนใจและพาเขาออกไปโดยเร็ว แต่คิดดูแล้วก็ยังอยากอาศัยก้านของเทือกเขาเบดฟอร์ดไปอวดคนอื่นๆต่อไปถ้าฉันยอมรับว่าตัวเองถูกรังแกในคุกฉันจะบอกคนอื่นๆเกี่ยวกับเวลาของฉันในเบดฟอร์ดในอนาคตให้ชัดเจนได้อย่างไรประสบการณ์อันเป็นตำนานของราชทัณฑ์ฟอร์ดฮิลล์ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เธอทำได้เพียงอธิบายอย่างรวดเร็วว่าแม่ส่วนใหญ่คิดถึงเธอและเมื่อคืนฉันฝันถึงชูรานดังนั้นฉันคิดว่าจะโทรหาคุณเมื่อเช้านี้ฉันทานอาหารแต่เช้าออกไปแต่เช้าออกไปข้างนอกดีกว่าแต่เช้าและพบชูรานเร็วกว่านี้ เย่เฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดด้วยความเขินอายว่าแม่ครับผมจะช่วยคุณในเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าคุณออกมาพรุ่งนี้และวันรุ่งขึ้น หมาหลานพูดอย่างประหม่าว่าลูกเขยที่ดีฉันจะไม่รีบพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ ลองคิดดูว่าวันนี้ฉันจะออกไปได้อย่างไร เย่เฉินพ่นลมหายใจและกล่าวว่าฉันจะโทรไปถามเพื่อนของฉันกรุณารอข้อความของฉันก่อน หมาลานรีบพูดว่าลูกเขยที่ดีถ้าอย่างนั้นฉันจะโทรหาคุณตอนเที่ยงคุณต้องช่วยแม่หาความสัมพันธ์ ตกลงเย่เฉินจงใจต้องการให้หมาหลานประหม่าและเตือนว่าแม่ฉันยังพูดอยู่คุณเพิ่งบอกฉันเมื่อวานนี้ว่าคุณไม่ต้องการออกมาในขณะนี้แต่ตอนนี้จู่ๆคุณบอกฉันว่าคุณต้องการทำวันนี้ฉันไม่สามารถรับประกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะได้ผล หมาหลานรู้สึกรำคาญมากในเวลานี้แต่เธอก็รู้ด้วยว่าคำขอของเธอนั้นกระทันหันเกินไปและอาจเป็นเรื่องยากสำหรับเย่เฉินที่จะไล่เขาออกไปก่อนเที่ยงเพราะจากนี้ไปจนถึงมื้อเที่ยงจะมีเพียงสี่ชั่วโมง เมื่อคิดถึงความเร่งด่วนหัวใจของหมาหลานก็รู้สึกไม่สบายใจในทันทีแต่ตอนนี้เธอทำได้เพียงบอกเย่เฉินว่าลูกเขยที่ดีเจ้าต้องทำดีที่สุด หมาหลานคิดในใจว่าถ้าพักเที่ยงไม่ได้ให้โทรหาเย่เฉินอีกครั้งในช่วงพักเที่ยงแล้วไม่ต้องสนใจหน้าตัวเองร้องไห้อ้อนวอนให้ปล่อยเขาหาทางฆ่าฉันเอาออกไป หลังจากวางสายหมาหลานเดินผ่านสนามเด็กเล่นด้วยความตื่นตระหนกมองหาทหารหญิงสามคนของวังว่านหลงคราวนี้ไม่มีนักโทษคนอื่นที่เธอพบเรียกเธอว่าพี่สาวหลานด้วยความเคารพทุกคนยิ้มอย่างยิ้มแย้มนั่นเป็นเพราะทหารหญิงสามคนของวังว่านหลงยังไม่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำดังนั้นทุกคนจึงไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหมาหลานโดยตรง ในเวลานี้หมาหลานมาที่ทหารหญิงสามคนของวังว่านหลงและพูดอย่างกังวลว่าพวกนายยังคงออกไปสายตาของคนเหล่านี้มองมาที่ฉันไม่ถูกต้องนะถ้าคุณจากไปฉันจะทำอะไรได้ เฉินจือตงซึ่งเป็นหัวหน้ารีบแนะนำเธอพี่สาวหลานถ้าอย่างนั้นคุณต้องหาวิธีออกไป เป็นการยากที่ผู้คุมจะรับประกันความปลอดภัยของคุณที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพูดถึงโคลอี้และเจสสิก้าจ้องมองที่คุณ หมาหลานพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าฉันโทรหาลูกเขยแล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาจะพาฉันออกไปโดยเร็วที่สุดได้ไหม ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอถามเฉินจือตงว่าจือดงคุณช่วยสอนเทคนิคการป้องกันตัวให้ฉันหน่อยได้ไหมเพื่อที่ว่าถ้าใครรบกวนฉันอย่างน้อยฉันก็สามารถป้องกันตัวเองได้ เฉินจือตงพูดอย่างเขินอายพี่สาวหลานข้าสามารถสอนเจ้าได้แต่เช้านี้เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะเรียนรู้มันและถึงแม้เจ้าจะเรียนรู้มันเจ้าก็แก่มากแล้วในโคลอี้และเจสซี่ก็ยังยากที่จะใช้ประโยชน์จากบัตร แล้วฉันควรทำอย่างไรหมาหลานอยู่ในความตื่นตระหนกทันใดนั้นเธอก็นึกถึงบางสิ่งและพูดกับเฉินจือตงอย่างรวดเร็วจือดงทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้ คุณไม่ต้องไปแล้วกลับมาแล้วเริ่มเก็บข้าวของส่วนตัวกันทีหลังทำไมไม่ลองใช้โอกาสนี้หาเหตุผลและข้ออ้างเพื่อแก้ไขอย่างร้ายแรง หักขาทิ้งซะจะได้ไม่ทำอะไรฉันเลยดีกว่าแน่นอน เฉินจือดงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งหากหมาหลานร้องขอเมื่อวานนี้เขาจะทำมันทันทีโดยไม่พูดอะไรสักคำหลังจากทั้งหมดนี่คือภารกิจที่มอบให้เขาโดยนายวัง อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆในตอนนี้ วันโพจุงเคยบอกพวกเขามานานแล้วว่าภายใต้สถานการณ์ปกติพวกเขาจะปกป้องหมาหลานที่สถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์จนกระทั่งหมาได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำและพวกเขาต้องเชื่อฟังหมาหลาน แต่ถ้าพวกเขาได้รับการปล่อยตัวก่อนเวลาสัญญาณจะหมายถึงการยุติภารกิจฉุกเฉิน และเมื่อภารกิจสิ้นสุดลงอย่างเร่งด่วนพวกเขาจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ของหมาหลานอีกต่อไป ดังนั้นเฉินจือตงจึงพูดอย่างเขินอายขอโทษนะพี่หลานถึงแม้ว่าเราจะเข้ากันได้ดีในช่วงเวลานี้แต่เราไม่ใช่บอดี้การ์ดของคุณไม่ต้องพูดถึงในที่สุดเราก็จะได้รับการปล่อยตัวในกรณีนี้ให้พูดว่าไม่มีอะไรจะทำได้สร้างปัญหาต่อไปดังนั้นจากนี้ไปเธอต้องอยู่คนเดียว คำพูดของเฉินจือดงทำให้หมาหลานตกลงไปในห้องใต้ดินน้ำแข็ง เธอไม่อยากรบกวนเธอหากคำขอของเธอมากเกินไปทั้งหมดที่เธอรู้คือเฉินจือดงผู้ซึ่งดูแลเธอที่สถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์ไม่สนใจชีวิตของเธออีกต่อไป หมาหลานที่ไม่สบายใจนั่งอยู่คนเดียวบนเตียงมองดูเฉินจือตงและทั้งสามเก็บข้าวของส่วนตัวตื่นตระหนกและหวาดกลัว ผู้คุมขังมาที่ห้องขังอีกครั้งด้วยความกระวนกระวายใจถึงเที่ยงวัน หลังจากการเรียกจบลงเธอเปิดปากพูดกับเฉินจือตงและคนอื่นๆว่าคุณเก็บของครบสามคนแล้วหรือทนายของคุณมาถึงแล้วตอนนี้คุณสามารถทำพิธีต่างๆกับฉันและเตรียมที่จะออกจากคุกได้ เฉินจือตงพยักหน้าและกล่าวว่าพวกเราเก็บของเรียบร้อยแล้วเราไปกันได้แล้ว ก็ได้องครักษ์พูดคุณมากับผมเถอะ พูดแล้วจะพาเฉินจือดงและทั้งสามออกไป ในเวลานี้หมาหลานรีบถามมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับฉันบ้างเมื่อไหร่เจ้าจะปล่อยข้าออกมา ผู้คุมเรือนจำหญิงถามด้วยความประหลาดใจพี่ลานไม่ต้องรออีกสองสามวันจึงจะออกจากคุก หมาลานโพล่งออกมาฉันโทรหาลูกเขยของฉันแล้วและขอให้เขาพาฉันออกไปวันนี้คุณได้รับข้อความอะไรไหม ผู้คุมเรือนจำหญิงส่ายหัวและพูดว่าฉันยังไม่ได้รับข่าวใดๆเลยวันนี้มีเพียงเฉินจือตงและคนอื่นๆในห้องขังของคุณเท่านั้นที่ผ่านพิธีการในการออกจากคุกและไม่มีใครเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน หมาหลานรู้สึกประหม่าทันทีและโพล่งออกมาเซี่ยวซุนโปรดทักทายผู้คุมของคุณและบอกเขาว่าคดีของฉันถูกพลิกคว่ำแล้วและคนที่ตำหนิฉันถูกจับได้คุณช่วยแก้ไขให้เร็วกว่านี้ได้ไหมฉันให้มันไป นี่ผู้คุมเรือนจำหญิงพูดอย่างเขินอายที่ลานเราไม่ปล่อยให้คนไปหรอกอยู่ที่ตำรวจหรือศาลหรือจะไปที่สนามเด็กเล่นเพื่อทะเลาะกันหลังอาหารเย็นก็ได้โทร ลูกเขยของคุณแล้วถาม หมาหลานทำได้เพียงพยักหน้าอย่างประหม่าและในขณะเดียวกันก็ตัดสินใจได้เมื่อลมพัดมาเธอต้องโทรหาเย่เฉินโดยเร็วที่สุดและขอให้เย่เชนช่วยเขาถ้าเขาพูดอะไรออกไปมันไม่จริงเลยไม่ทำงานอย่างน้อยก็ให้ผู้คุมขังเขาไว้ในห้องขังเดี่ยวไม่อย่างนั้นเขาอาจถูกทุบตีตายได้จริงๆหลังจากนั้นผู้คุมก็พาตัวเฉินจือดงทั้งสามออกไปขณะที่คนอื่นๆเริ่มเข้าแถวที่ร้านอาหาร เฉินจือดงทั้งสามคนเพิ่งจากไปและโคลอี้ซึ่งถูกหมาหลานปราบปรามเมื่อเร็วๆนี้ได้เดิน เดินขึ้นไปหาหมาหลานกัดฟันของเขาและพูดด้วยเสียงต่ำแม่คุณตายแล้ว หมาหลานพูดด้วยความตื่นตระหนกอย่าหยิ่งเกินไป ลูกเขยของฉันแข็งแกร่งมาก โคลอี้เยาะเย้ยแล้วไงเขาเข้ามาปกป้องคุณได้ไหมถ้าไม่ฉันจะฆ่าคุณก่อน โคลอี้พูดอีกครั้งว่าไม่ต้องห่วงฉันจะตอบแทนทุกอย่างที่คุณทำกับฉัน ฉันอยากถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตของฉันและจะไม่ออกไปไหนอีกและฉันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกดีกว่า หมาหลานตกใจมากจนขาอ่อนแรง และอดีตผู้คุมเรือนจำเจสสิก้าก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยความเกลียดชังแม่ลูกเขยของคุณทำให้ฉันตกงานและต้องติดคุกและเธอทรมานฉันหลายวันมากฉันจะกลับมาในบ่ายวันนี้เมื่อคุณไปถึงห้องขังฉันจะหักขาสุนัขของคุณและปล่อยให้คุณเลียพื้นด้วยปากของคุณให้สะอาด โคลอี้มองเจสสิก้าแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าเจสสิก้าเธอหักขาเธอได้แค่ข้างเดียว เจสสิก้าถามอย่างไม่เข้าใจทำไม ฉันไม่อยากหักขาเธอทั้งสองข้าง โคลอี้เยาะเย้ยเพราะคุณต้องการทิ้งขาอีกข้างให้ฉัน เจสสิก้ายิ้มและพูดว่าฉันอยากเก็บมันไว้ให้คุณสักตัวหนึ่งแต่ฉันกังวลว่าเมื่อฉันไปที่สนามเด็กเล่นหลังอาหารกลางวันคนในห้องขังอื่นๆจะไม่สามารถควบคุมเธอและทุบตีเธอให้ตายก่อน แล้วโคลอี้มองหมาลานแล้วเยาะเย้ยนามสกุลคือหมานายยังไม่รู้เลยว่าจะกลับห้องขังทั้งเป็นได้ไหมคนที่โดนนายรังแกจากห้องอื่นฉันนี่แหละกลัวจะหมดแล้วฉันกำลังรอสอนบทเรียนอยู่ เมื่อหมาหลานได้ยินดังนั้นร่างกายของเขาก็อ่อนลงและแทบจะล้มลงกับพื้น เธอแทบรอไม่ไหวที่จะหาที่หลบซ่อนในทันที แต่เธอกำลังเข้าคิวเพื่อไปร้านอาหาร ไม่มีที่ไหนให้หนีนอกจากทางนี้ แม้ว่าเธออยากจะไปที่สนามเด็กเล่นเพื่อเรียก เย่เฉินเพื่อขอความช่วยเหลือก็ตามต้องรอจนมื้อเที่ยงหมดเพราะหลังมื้อเที่ยงเท่านั้นพวกนักโทษและผู้ต้องสงสัยสามารถเข้าไปในสนามเด็กเล่นได้ อย่างไรก็ตามการไปสนามเด็กเล่นก็อันตรายเช่นกัน เพราะมักเกิดเหตุรุนแรงในสนามเด็กเล่น ที่สถาบันเบดฟอร์ดฮิลทันทสถานคนในห้องขังเดียวกันมักจะแก้ไขข้อพิพาทในห้องขัง แต่คนในเซลล์ที่ต่างกันจะมีโอกาสทำสิ่งนี้ได้เมื่ออยู่ในสนามเด็กเล่นเท่านั้น เหตุผลที่หมาลานสามารถกลายเป็นผีในภูเขาเบดฟอร์ดได้เพราะเมื่อเธออยู่ในอากาศเกือบทุกวันเธอจะขอให้เฉินจือตงและคนอื่นๆสอนบทเรียนให้กับผู้คนในห้องขังอื่นๆและหลังจากสอนหัวหน้าบทเรียนจากเซลล์อื่นๆเธอก็กลายเป็นพี่สาวคนโตของสถาบันทัณฑสถานเบดฟอร์ดฮิลทั้งหมดโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามนี่ยังหมายความว่าเธอได้สร้างศัตรูนับไม่ถ้วนที่สถาบันสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิล ตอนนี้เธอสูญเสียที่พักพิงแล้วเธออาจถูกทุบตีจนตายได้เมื่อได้รับการปล่อยตัวในภายหลัง หัวใจของหมาลานหมดหวังอย่างยิ่งแล้วเพราะกลัวว่าเขาจะต้องอธิบายที่นี่ในวันนี้ หลังจากกองทัพไปที่ร้านอาหารนักโทษทุกคนในร้านอาหารรู้ว่าหมาลานสูญเสียการสนับสนุนของเขาไป ในช่วงเวลาหนึ่งหลายคนมองเธอด้วยสายตาที่เป็นปฏิปักษ์และหลายคนถึงกับหวังว่าพวกเขาจะรีบไปทุบตีเธอในตอนนี้ และพวกที่ตามหมาลานทั้งข้างหน้าและข้างหลังม้าก็มักจะรักษาระยะห่างจากเธอณเวลานี้พวกเขาเคยมาที่ร้านอาหารเพื่อทานอาหารและมีคนมาเสิร์ฟจานของเธอเป็นพิเศษแต่ตอนนี้ก็มีแม้กระทั่งคนที่กล้านั่งกับเธอไม่มีอีกแล้ว หลายคนกำลังดูหมาหลานอยากยืนยันว่าหมาหลานอยังมีกองหนุนอยู่หรือเปล่าและหมาหลานอก็รู้ดีว่าการหากลุ่มเพื่อเข้าร่วมนั้นสำคัญมากสำหรับเขาถ้าใครเต็มใจจะเข้าร่วมในครั้งนี้ให้ตัวเองมือบางทีคุณอาจจะปลอดภัยขึ้นอีกหน่อย หมาหลานถือจานอาหารข้ามมองไปรอบๆเป็นเวลานานและเห็นเพื่อนร่วมชาติชาวจีนสองสามคนที่ประจบสอพลอกับเธอมาก่อน เพื่อนร่วมชาติชาวจีนเหล่านี้เดิมอาศัยอยู่ในห้องขังถัดจากหมาหลาน หมาลานกับพวกเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแต่หลังจากที่หมาลานกลายเป็นผีในภูเขาเบดฟอร์ดวันหนึ่งเมื่อพวกเขาออกไปกลางลมก็พบหมาลานด้วยกันและพูดทั้งน้ำตาว่ามีคนอยู่ในห้องขังหัวหน้าเรือนจำชาวอเมริกันมักรังแกพวกเขาโดยหวังว่าหมาลานจะช่วยเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมชาติของเขาเพื่อที่อีกฝ่ายจะได้หยุดรังแกพวกเขา เพื่อให้หมาลานลงมือเมื่อพวกเขาขอความช่วยเหลือจากหมาลานพวกเขาก็คุกเข่าต่อหน้าหมาลาน หมาลานอยู่ในช่วงขอองค์การขยายตัวอย่างมากในขณะนั้นเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายให้ความเคารพเขาและเพื่อนร่วมชาติอีกคนถูกรังแกเขาจึงเห็นด้วยทันที เธอถามเฉินจือดงถึงสามคนโดยตรงและเอาชนะหัวหน้าห้องขังชาวอเมริกันอย่างหนักจนหัวหน้าห้องขังชาวอเมริกันยังคงนอนอยู่ในห้องพยาบาล และเพื่อนร่วมชาติชาวจีนสองสามคนเหล่านี้เนื่องจากการคุ้มครองของหม่าหลานจึงหันหลังให้และกลายเป็นเจ้านายคนใหม่ในห้องขังของพวกเขา หลังจากนั้นคนเหล่านี้จะรวมตัวกันรอบๆหม่าหลานเพื่อทักทายเขาทุกวันเวลาที่พวกเขารับประทานอาหารและออกไปเที่ยวเป็นที่เคารพนับถือ ดังนั้นณเวลานี้หม่าหลานคิดว่าเพราะอีกฝ่ายเป็นหนี้บุญคุณเธอมากเธอจึงต้องยื่นมือช่วยเหลือตัวเองในเวลานี้และอย่างน้อยเธอต้องปกป้องตัวเองจากการถูกทุบตีเมื่ออยู่ในอากาศ เธอจึงหยิบจานอาหารค่ำเดินไปหาคนเหล่านี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอมาถึงหน้าอีกฝ่ายและกำลังจะนั่งบนที่นั่งว่างข้างๆพวกเขาหนึ่งในนั้นก็วางขาของเขาลงบนที่นั่งว่างทันทีและพูดอย่างเฉยเมยว่ามีคนอยู่ที่นี่ หม่าหลานพูดอย่างไม่รู้ตัวว่าเสี่ยวจางว่างเปล่าหรือเปล่า ขณะที่เธอพูดเธอรีบพูดกับหญิงคนนั้นว่าเสี่ยวจางเพื่อประโยชน์ของพี่สาวของฉันที่ช่วยเธอมาก่อนฉันขอร้องให้คุณช่วยน้องสาวของฉันในครั้งนี้ตราบใดที่คุณสามารถปกป้องน้องสาวของฉันและปล่อยให้เธอไปสนามเด็กเล่นให้เรียกลูกเขยทีหลังแค่โทร ผู้หญิงที่เรียกเซียวจางพ่นลมหายใจและลุกขึ้นยืนทันทีหมาหลานคิดว่าอีกฝ่ายลุกขึ้นนั่งลงและกำลังจะกล่าวขอบคุณแต่เขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะคว้าจานไว้ในตัวเธอทันใดมือและเชื่อมต่อโดยตรงอาหารมาพร้อมกับจานและสิ่งทั้งหมดถูกโยนลงถังขยะข้างๆเมื่อหมาหลานดูประหลาดใจและต้องการถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้จางตัวน้อยก็พูดอย่างเย็นชาว่าหมาหลานฉันรังเกียจคุณมานานแล้วเพราะมีไม่กี่คนที่สามารถเอาชนะคุณได้เธอดูไม่เหมือนเด็กบ้าเลยแล้วเธอยังมีน้องสาวบ้าๆอยู่แกเป็นใครเร็วเข้าแล้วพาฉันมาไกลเท่าที่เธอต้องการ หมาหลานไม่เคยคิดฝันว่าคนที่กระดิกหางไว้ข้างหน้าเขาและอ้อนวอนขอความสงสารมาก่อนแล้วตามเขาด้วยความเคารพและเศร้าใจจะกลายเป็นใบหน้านี้ในตอนนี้ เธอไม่สามารถโกรธและโพล่งได้มากกว่านี้เสี่ยวจางเราไม่สามารถมีสติเหมือนคนได้ฉันจะทำอย่างไรเมื่อพวกคุณคุกเข่าต่อหน้าฉันและร้องไห้และขอร้องให้ฉันช่วยคุณไปข้างหน้าตอนนี้ฉันต้องการเธอตอนที่เธอช่วยปล่อยฉันไปได้ไกลแค่ไหนเธอยังมีมโนธรรมอยู่ไหม ผู้หญิงที่ชื่อเสี่ยวจางทำให้หมาหลานดูน่าเกลียดและพูดอย่างเย็นชาว่าอย่ามองหน้าฉันอย่าโทษฉันที่หยาบคายกับคุณถ้าคุณไม่ออกไป หมาหลานรู้สึกขุ่นเคืองอย่างมากและอดไม่ได้ที่จะกัดฟันและพูดว่าเธอต้องหยาบคายกับฉันฉันช่วยคุณมามากแล้วยังจะตบฉันอีกไหม การด่าว่าโกรธของหมาลานดึงดูดความสนใจของคนจำนวนมากในเรือนจำ หลายคนรู้ว่านักโทษหญิงชาวจีนไม่กี่คนเหล่านี้อยู่เคียงข้างหมาหลานมาโดยตลอด ดังนั้นผู้คนจำนวนมากที่ต้องการโจมตีหมาหลานจึงเฝ้าสังเกตการแสดงของผู้หญิงเหล่านี้ด้วยเพื่อดูว่าพวกเขาจะปกปิดหรือไม่กับหมาหลาน เสี่ยวจางก็เห็นว่าทุกคนรอบตัวเขาให้ความสนใจเขา เธอไม่ต้องการให้คนเหล่านี้คิดผิดว่าเธอจะช่วยหมาหลานให้ก้าวไปข้างหน้า ใบหน้าของเธอก็มืดลงเธอตบหน้าหมาหลานด้วยการสะบัดมือของเธอ และดุเสียงดัง ให้ตายสิไร้ยางอายจริงๆ ออกไปจากที่นี่ ถ้านายไม่ออกไปฉันจะทำนาย ในความฝันหมาหลานไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนนี้ที่เคยร้องไห้ขอความช่วยเหลือต่อหน้าจะยกมือขึ้นตบเธอเมื่อต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด เธอปิดหน้าน้ำตาก็ไหลแล้วไหลเข้าตาเธอสำลักและถามว่าเสี่ยวจางแม้ว่าคุณจะไม่ช่วยฉันมาก่อนอย่างน้อยคุณควรให้มือฉันเพื่อเห็นแก่เพื่อนร่วมชาติของฉันแม้ว่าคุณจะอยากให้ฉันต้องตกหลุมพรางในเวลานี้ใช่ไหม เสี่ยวจางพูดอย่างไม่อดทนใครเป็นเพื่อนร่วมชาติของคุณฉันมีหนังสือเดินทางอเมริกัน ฉันไม่มีแม้กระทั่งกรีนการ์ดฉันมีวีซ่านักท่องเที่ยว คุณหมาหลานรู้สึกเพียงว่าหัวใจของทุกคนเย็นชาถึงขีดสุด เธอไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าคนที่เธอช่วยจะใจร้ายได้ขนาดนี้ สิ้นหวังและทรุดโทรมน้ำตาของหมาลานไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้เหมือนด้ายขาด เธอยังคิดว่าเธอไร้หัวใจมากพอและเธอไม่เคยคิดว่าเธอจะได้พบกับตัวตนที่ไร้ยางอายมากไปกว่าตัวเธอเอง ในเวลานี้เธอรู้ว่าเมื่อก่อนเธอช่างน่าขัน สิ่งที่ผีเบดฟอร์ดเมลเทนมองเห็นความเศร้าโศกแต่มันเป็นเพียงสุนัขจิ้งจอกกับเสือโคร่ง และคนที่เคยให้เกียรติตัวเองมาก่อนก็ไม่กลัวหรือเคารพตัวเองเลยจริงๆในท้ายที่สุดคุณคือเรื่องตลกที่แท้จริง เมื่อเซียวจางเห็นหมาหลานหลั่งน้ำตาต่อหน้าเขาเขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างดุเดือดว่าถ้าเจ้าอยากร้องไห้ก็ออกไปร้องไห้อย่าร้องไห้ต่อหน้าข้าไม่งั้นก็อย่าพูดคนอเมริกันพวกนั้นกำลังจะฆ่าคุณฉันไม่สนทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น หมาหลานรู้สึกขุ่นเคืองในใจแต่เธอทำได้เพียงหันหลังกลับอย่างเงียบๆและซ่อนตัวอยู่ที่มุมหนึ่งของร้านอาหารตามลำพัง ในเวลานี้หญิงชาวจีนที่อายุน้อยกว่าเธอไม่กี่ปีจึงริเริ่มนั่งต่อหน้าเธอและในขณะเดียวกันก็ยื่นขาไก่ทอดให้ตรงหน้าเธอและกล่าวว่าในที่เช่นนี้ไม่มีใครสามารถเชื่อได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณต้องระมัดระวังมากขึ้นเมื่อคุณออกไป หมาหลานพูดอย่างขุ่นเคืองฉันไม่นึกเลยว่าคนพวกนี้จะไร้ยางอายขนาดนี้ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มและพูดอย่างแผ่วเบาว่านี่อะไรคุณอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาระยะหนึ่งแล้วถ้าคุณอยู่นานกว่านี้คุณอาจเจออะไรมาบ้าง เมื่อพูดอย่างนั้นนางก็ถามหมาหลานนะว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเข้ามาได้อย่างไร หมาหลานส่ายหัวและถามอย่างว่างเปล่าคุณเข้ามาได้อย่างไร ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะแล้วพูดว่า เพราะขายปูขน หมาหลานถามอย่างอธิบายไม่ถูกกว่า คุณจะขายปูขนเข้าคุกได้อย่างไร ควรใช้ตัวเตี้ยดีกว่าไหมหรือสั้นพอ ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัวและพูดว่า คุณไม่รู้หรอกว่าปูขนเป็นสัตว์ต่างถิ่นที่รุกรานในส่วนนี้ของสหรัฐอเมริกา การขายปูขนที่นี่ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย หมาหลานถามด้วยความประหลาดใจ คุณยังขายมันอยู่ถ้าคุณทำผิดกฎหมาย ผู้หญิงคนนั้นยิ้มอย่างขมขื่น เมื่อก่อนทุกคนแอบขายและก็ขายให้คนจีนหมด รู้ไหมคนจีนเราชอบกินปูขนโดยเฉพาะเมื่อคนในอเมริกาคิดถึงบ้านเกิดมากขึ้น เราจึงพบว่าบางช่องทางฉันนำเข้ามาหลายชุดด้านหนึ่งฉันสามารถหาเงินได้และในทางกลับกันฉันสามารถช่วยเพื่อนร่วมชาติของฉันให้กลับมารู้สึกเหมือนบ้านเกิดของพวกเขา และธุรกิจประเภทนี้เป็นส่วนตัว เฉพาะในแวดวงจีนเท่านั้นและก็ปลอดภัยมาโดยตลอด หมาหลานรีบถาม ในเมื่อปลอดภัยมาตลอดจะมีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร หญิงคนนั้นถอนหายใจ ฉันซื้อปูขนมาชุดหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว เพราะคุณภาพดีและราคาก็ไม่แพงเกินไป จึงขายได้เร็วมากคนจีนคนหนึ่งได้ยินเรื่องนี้และขับรถมาไกลเพื่อซื้อมัน แต่รอเขาอยู่เมื่อเขามาของหมดเกลี้ยงแล้วเขาโกรธมากจึงโทรแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็จับตัวฉัน หมาหลานตะลึงงานและโพล่งออกมา สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ใช่ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเยาะตัวเองและพูดว่า อย่างที่ฉันบอกคุณเมื่อครู่นี้ คุณต้องระมัดระวังตัวในสหรัฐอเมริกาเสมอ และอย่าไว้ใจใครเลย เมื่อเธอพูดอย่างนั้นเธอลดเสียงลงและพูดอย่างจริงจังว่า เมื่อคุณช่วยพวกเขาในวัยเยาว์ ฉันต้องการหาโอกาสเตือนคุณแต่ฉันไม่เคยคุยกับคุณเลยและพวกเขาไม่เหมือนที่พวกเขาบอกคุณ ถูกรังแกจริงๆแล้วพวกเขาต้องการแข่งขันกับหญิงอเมริกันสำหรับตำแหน่งหัวหน้าห้องขัง แต่เนื่องจากจำนวนแตกต่างกันเล็กน้อยและวิธีการไม่โหดเหี้ยมจึงถูกอีกฝ่ายปราบปรามเสมอ และพวกเขาไม่มีวันทำอย่างนั้นได้ ต่อมาเมื่อพวกเขาเห็นว่าไม่สามารถเอาชนะกันได้ พวกเขาก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณปล่อยให้ผู้หญิงอเมริกันคนนั้นพิการโดยตรง และพวกเขาก็กลายเป็นเจ้านาย เมื่อหมาหลานได้ยินเช่นนี้ความนิยมของเธอก็สั่นสะท้านและกัดฟัน บัดซบคนพวกนี้แสดงเก่งมาก พวกเขาคุกเข่าลงต่อหน้าฉันและร้องไห้และบอกว่าคนอเมริกันคอยรังแกพวกเขาและไม่แม้แต่จะปฏิบัติกับพวกเขา มนุษย์ฉันคิดว่าพวกเขาถูกรังแกจริงๆและฉันคิดว่าพวกเขาน่าสงสารที่จะช่วยพวกเขา หญิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่ามีคนยากจนไม่กี่คนที่สามารถเข้ามาที่นี่ได้และส่วนใหญ่ก็สมควรได้รับสิ่งที่สมควร คุณควรเก็บไว้เป็นบทเรียนและคุณต้องขัดเกลามันเมื่อมองดูให้กับคนในอนาคตตา หมาหลานโกรธและเสียใจในใจแต่ตอนนี้เธอรู้ว่าความเสียใจนั้นไม่มีความหมาย เธอจึงถามผู้หญิงคนนั้นว่าทำไมคุณถึงบอกฉันเรื่องนี้ ผู้หญิงคนนั้นพูดเบาๆว่า ฉันคิดว่าคุณไม่ได้แย่แต่คุณบ้าไปหน่อยแต่อย่างน้อยคุณก็มีสติสัมปชัญญะเล็กน้อย ไม่อย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยพวกเขาโดยไม่มีเหตุผล ฉันก็เลยนึกถึงการเตือนคุณ หมาหลานรู้สึกละอายในทันทีและอดไม่ได้ที่จะสำลัก ฉันน่าจะรู้ว่าพวกเขาไร้ยางอาย แม้ว่าพวกเขาจะตายต่อหน้าฉันฉันก็จะไม่เอื้อมมือออกไป หมาลานพูดคร่ำครวญว่า ฉันรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นฉันจะไม่มีชื่อเสียงมากเมื่อฉันฆ่าฉัน ตอนนี้ในสถาบันสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลฉันไม่รู้ว่ามีคนต้องการฆ่ากี่คน ฉันกลัววันนี้ไม่รอดจริงๆ